สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐพล ดั้มซิ่งครับผม นี่พามาชมรถดั้มครับ รถดั้มสายแบกครับ มาแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ ทีมงานเสี่ยวุฒิครับ <laughs> อยู่กับทีมงานเสี่ยวุฒิครับผม อยู่กับแคท 200B ครับผม รุ่นคุณปู่ครับผม รับชมได้เลยครับ ทีมงานสายแบกครับ ไปเทที่ไหนครับ ไปเทบ้านดู่เมืองใหม่ จังหวัดเชียงรายครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ ไปเต็มกล่องครับ โอ้ เต็มกล่องเลยครับ ครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม รถมากันหลายคันครับ โอ้ รถมากัน 10 คันครับผม จัดไปครับ เต็มกล่องครับ เต็มกล่อง ทีมงานสายแบกครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ณัฐพล ดั้มซิ่ง เชียงรายครับ โอ้แบกเต็มกองครับแบกเต็มกอง ฝั่งนี้ครับไม่ย้อนแสงครับ ดินคุณปูครับโอ้โหดึกดำบรรพ์ครับ รถเชียงรายไม่ค่อยแต่งครับ ไม่เหมือนแถวแถวอีสานครับ เดิมๆครับ รถห้างครับรถห้าง รถห้างทั้งนั้นเลยครับ มีแต่210ครับ สิงห์ไฮเทคก็มีครับผม นี่สิงห์ไฮเทค ไปครับเต็มกองครับเต็มกอง ครับเต็มกล่องครับในโอ้สวยงามมาก ครับรถทีมงานครับรถทีมงานเสี่ยวุฒิครับ เสี่ยวุฒิเชียงรายครับผม นี่ครับบ่อดินของเราครับบ่อดิน ขายอีซูซูครับ นี่ก็ FRR ครับ210แรงครับ มีรถห้างครับวันนี้รถ ประกอบครับ ขาละ23 โลครับ ไปกลับก็46 โลครับ ไปเทที่ไหนครับไปเทบ้านดูเมืองใหม่จังหวัดเชียงรายครับ ไปแล้วครับ ผู้ชนะ10 ทิศ โอ้แบกเต็มกำลังครับสิงห์ไฮเทค โอ้ เล็กแต่ใจใหญ่ครับ ใจต้องแบกครับ ครับ ตามมาครับตามมานะครับเดี๋ยวพาไปถ่ายมุมสูงครับ ว่าจะเป็นยังไงครับมุมสูง หาทางขึ้นก่อน ครับมุมสูงครับ มุมสูงโอ้สวยงามครับมุมสูง ไหนครับรถคุณปูครับโอ้โห สุดยอดเลย แคท 200B ครับ แต่ได้ว่าสวยงามมากครับบ่อดินของเรา ที่ประมาณ20 ไร่ครับ มุมสูงครับมุมสูง โอ้ดินสวยครับลูกลังสวยงามมาก โอ้ ลูกลังอย่างสวยครับ โอ้ จัดไปครับเต็มกล่องครับเต็มกล่อง ยังไม่พอครับเอาอีกเอาอีก จัดไปเต็มกล่องครับ FRR 210ครับ นี่สายแบกจริงๆ ของแท้ สามชาน้อย ก็แบกเต็มกล่องครับ มาดูค่ายอีซูซูครับ น้องเล็กแต่ใจใหญ่ครับ NPR 120 แรงครับ จัดไป2ที่ตักครับ ของ2ตักแล้ว3 4 5 6 อ๋อ7 8ครับโอ้โห8ตักครับ เล็กแต่ใจใหญ่ครับ ไปงานแบกได้ครับ8ตักครับ มาครับรถดำทยอยมาแล้วนู่น กำลังเข้ามาบ่อดินครับ น้องเล็กใจใหญ่ครับ นี่ครับ NPR 190ครับ175ก็มีครับ มีทุกรุ่นครับ หาทางลงก่อนครับหาทางลงก่อน นี่ครับ ใกล้กว่าเดิมครับ โอ้ลูกลังอย่างสวยครับ ดูลูกลังครับ อ๋อโอ้โหสวยงามมากครับ งานแบกครับงานแบก คลิปนี้จัดไปยาวๆครับ โอ้โหเต็มกล่องครับเต็มกล่อง ดูฝั่งนี้บ้างครับ เป็นไงครับ ใกล้จะถึงกันแล้วครับ ดูฝั่งโน้นมีแต่ก้อนหินครับนู่น บ่อดินครับบ่อดิน ลงมองได้หลับแบบนี้ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปด้วยคุณปู่ครับผม แก๊ป 200B ครับ ขอบคุณครับ